ตอนแรกผมมาทำป่าที่นี่ใหม่ๆเขาบอกว่าผมบ้า แต่ทุกวันนี้ผมเลิกบ้าเพราะเราทำให้เขาเห็นได้ว่ามันเป็นอย่างนี้มีที่มาที่ไปชัดเจนแล้วก็มีหลายคนเข้ามาหาความรู้จากที่เรา ผมเอโกโก้นะครับผมทำโกโก้ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเกิดมาบ้านผมก็มีโกโก้โกโก้บ้านผมเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ขายแบบนี้นะครับใส่รถม้าเอาออกไปขายที่ตลาดครับผมเราลำบากมากเราเป็นเกษตรกรผมก็เคยโดนนายทุนหลอกใช้มาเยอะเลยมาทำของตัวเองผมมาทำโกโก้ที่นี่มีคนตั้งคำถามผม ปลูกเอาไปขายใครใครรับซื้อ ล้มลุกคลุกคลานแต่เราต้องอดทนกับมันให้ได้ หลักในการที่จะทำเกษตรประสบความสำเร็จนะครับหัวไวใจสู้อย่าตั้งแง่แล้วก็นอนฝัน ลงมือทำจะประสบความสำเร็จ บวกกับโกโก้สายพันธุ์ชุมพรแท้ ผลผลิตกลับมาก็จะเป็นแบบนี้ต้นนี้อายุแค่สามปี ผมพื้นเพเป็นคนจังหวัดชุมพรผมมาทำโกโก้เพราะว่าผมเห็นพื้นป่าของที่นี่เมืองน่านแทบจะเป็นเขาหัวโล้น เราก็เลยมาทำโครงการเกี่ยวกับป่าเราไม่ได้แค่ปลูกป่าแต่เรามาทำป่าให้มีรายได้ให้กับเกษตรกร เป็นแปลงโกโก้ตัวอย่างที่เดินตามรอยพ่อจะเป็นลักษณะทำผสมผสานหมดชูเรื่องโกโก้เป็นหลักแล้วก็พืชอย่างอื่นที่มีรายได้เสริมเข้าไปกับโกโก้ปลูกหมากปลูกมะนาวให้กับชาวบ้านเอามาให้ชาวบ้านมีรายได้ทุกๆเจ็ดวันเราไม่มีคำว่าโฆษณาชวนเชื่อเราต้องไปนั่งคุยจับเข่าคุยกันว่าจะทำแบบไหน ถึงจะทำโกโก้ได้ การทำโกโก้ของเรานะครับเราทำตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางหรือต้นน้ำยันปลายน้ำเราปลูกเองทำเองแปรรูปเองขายเอง โกโก้แทบจะเป็นรายได้หลักแล้วก็ว่าได้ณเวลานี้จากคนที่ปลูกข้าวโพดเป็นร้อยไร่แต่มาปลูกโกโก้กับผมแค่ห้าไร่สามารถที่จะปลดหนี้ได้ ลูกหลานก็หลายๆคนที่ไปทำงานกรุงเทพก็กลับมาอยู่บ้านเพราะที่บ้านมีรายได้เข้ากระเป๋าตลอด ทุกวันนี้เราได้ทั้งรายได้ทั้งป่ากลับมาให้กับชาวบ้านเมืองน่านแทบจะเป็นเขาหัวโล้นแต่บ้านยอดที่นี่ยังมีป่าอุดมสมบูรณ์อยู่เยอะ ตอนนี้มีบริษัทในประเทศไทยหลายบริษัทที่สนใจโกโก้ของเราและถ้าที่ส่งไปขายในระยะเวลาที่เราส่งขายเมืองนอกมีหลายเจ้าที่สนใจโกโก้จากเราเพราะว่าโกโก้ของเราค่อนข้างที่จะนิ่งเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์และก็รสชาติ ฝรั่งพูดเองครับว่าของดีอยู่ที่เมืองไทยทำไมคุณถึงไม่ไปหาทำไมต้องมาหาบ้านผมผมยังมาหาบ้านคุณ เพราะประเทศไทยยังต้องนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโกโก้หรือช็อกโกแลตเนี่ย เข้ามาขายบ้านเราเนี่ยเยอะบ้านเราขาดดุลการค้าเกี่ยวกับเรื่องช็อกโกแลตเนี่ยหลายล้าน เป็นเป็นเป็นร้อยล้าน ต่อปีที่เราเสียเงินให้กับฝรั่ง ตอนนี้ฝากถึงเกษตรกรหรือคนที่สนใจที่จะปลูกพืชหรือปลูกโกโก้หรือปลูกอะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาดีให้ดีมันมีกลุ่มหลายบริษัทที่หลอกขายกล้ากับชาวบ้านแล้วก็หาผลประโยชน์กับชาวบ้านแต่ที่ผมเนี่ยผมทำกล้าโกโก้ขายในราคามิตรภาพให้กับชาวบ้านผมอยากจะฝากว่าคุณจะตามโกโก้กับใครหรือคุณจะซื้อโกโก้กับใครครับศึกษากันให้ดีๆจะได้ไม่โดนหลอกครับ ที่นี่มีบริษัทมีกลุ่มทุนจากต่างประเทศมาหาเราตลอดเลยณเวลานี้มีเกือบทุกเดือนครับมีคณะเข้ามาถ้าเป็นต่างประเทศมาจากแคนาดามาจากสเปนถ้าเป็นโซนเอเชียหลักๆก็จะมาจากญี่ปุ่นแล้วมาจากไต้หวันไต้หวันนี่ก็จะเป็นพวกด็อกเตอร์หรือว่ามหาลัยจากไต้หวันครับมาหาความรู้จากที่เรา โกโก้หลักๆของเรานะครับปกติเราก็จะส่งเป็นเมล็ดแห้งขายเอาไปทำช็อกโกแลตแต่จริงๆโกโก้เป็นพืชมหัศจรรย์เข้าไปในเซเว่นเห็นไหมครับแทบจะมีรายการสินค้าเกี่ยวกับเรื่องโกโก้เนี่ยไม่ต่ำจากสามสิบรายการแต่คนไทยยังเข้าใจว่ากาแฟคือเบอร์หนึ่งแต่จริงๆไม่ใช่โกโก้คือเบอร์หนึ่งต่างหาก